สวัสดีครับ คุณผู้ชมช่อง Tent Kannapong นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบ แล้วของผมที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเล่นรายการ พันห้าร้อย Monster Stack นะครับ มันจะมีทั้งหมด สี่ flight ด้วยกันมี A B C D เนาะ A ไม่ได้เล่นนะฮะ เดี๋ยวมันเล่นวันนี้เป็น B ซึ่งแต่ละ flight เนี่ยก็เป็น freeze out ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเพียงแค่ชีวิตเดียวนะ ถ้าเกิดว่าตก flight B ปุ๊บไปเข้า flight C ถ้าตก flight C ไปเข้า flight D แต่เรื่องตกไม่มีอยู่แล้วเนาะ เราต้องเข้าตั้งแต่วันนี้ เราจะได้พักผ่อน สอง วันนะฮะ เราได้โตละ ห้า สี่ สี่ ไว้ seat หนึ่งนะครับ Let's go มาเริ่มกันที่ hand แรกเลยครับของ WSOP ใน EP ที่ เจ็ด นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันทุกคน โอ้โห คอมเมนต์นี่อื้อหือเรียกได้ว่ามีหลากหลายสไตล์มากเลยนะฮะ เราอยู่ที่ พันห้าร้อย No Limit Hold'em Monster Stack Day วัน บี ครับ ซึ่งที่หนึ่งในการันตีถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ ตอนนี้ยังเล่นแบบ six handed อยู่ครับ Hijack Raise มา พันสามร้อย Button Call ผึงเอ่อผึงอะไรล่ะ ผมมี เอ เจ็ด suited อยู่ที่ small blind ครับ ผมทำการ three bet ไปเลยที่ หกพันหนึ่งร้อย โอ้โห พวก suited ace เนี่ย มันเหมาะที่จะ three bet จาก small blind นั่นแหละ เพราะว่าเราไม่อยากจะ call แล้วไปเล่นตำแหน่งแรกในทุกๆ street แล้วก็ถ้าเกิดเรา take down ตรงนี้เลยเราก็โอเคนะครับ แต่ hijack call มาแล้วก็ button หมอบไปครับ นี่คือเพิ่งลงมาแบบ hand สอง hand แรกเลย ไม่ถึง orbit เราก็ three bet แล้ว โชว์ความ aggressive flop มาเป็น queen seven deuce rainbow อืม บอร์ดแบบนี้ ก็ถือว่ากลางๆ เรามี second pair แล้วก็ backdoor นะ flush draw นะครับ เราเช็คก่อน เช็คให้เขาเล่น ดูซิว่าเขาจะเช็คไหม หรือถ้าเขาจะ bet เราก็ call ได้หนึ่งทีนะครับ แล้วยังมี one over อีกต่างหาก แล้วถ้าเกิดเราติด เอ เจ็ด เนี่ย มันก็โอ้โห ค่อนข้างยากที่จะ read เลยทีเดียว ทีนี้เขาก็ทำการเปลี่ยนเสิร์ฟมาครับ สามพันแปดร้อย อืม สามพันแปดร้อย ใน pot หมื่นสี่นะครับ เราก็มี option เดียวครับ ยังไม่หมอบครับตอนนี้ call ไปหนึ่งที call ไปหนึ่งทีครับ ถ้า turn มาเป็น A หรือว่าเป็น เจ็ด นี่ดีเลย turn เป็น แปด หัวใจ ก็ถือว่าเป็น turn ที่ neutral นะ เพราะว่า แปด ที่เขาจะมีเป็น two pair ได้ก็คือ เจ็ด แปด นะครับ ซึ่งเราก็บล็อก เจ็ด แปด of spade ไปด้วย เขา check back ครับ อืม น่าสนใจ River เป็น สอง สอง ตัวนี้ก็ blank blank เลยนะ เพราะว่าผมไม่คิดว่าเขาจะ bet ด้วยคู่ สอง บน flop ผมคิดว่าจะ check call นะครับ street นี้ ผมเช็คไปเสร็จปุ๊บ hijack ก็ คิดแป๊บหนึ่ง เขาเช็คการ์ด แล้วเขาก็check back ครับ ผมก็โชว์ เอ เจ็ด of spade ไปแล้วก็รับประทานไป pot นี้ Hand แรกถือว่าเริ่มต้นได้สวยครับกับ Monster Stack Day วัน บี ครับ ก็ตอนนี้มีผู้เล่นเต็มโต๊ะแล้วนะครับ เก้า คน เก้า handed แล้วก็ hand เมื่อกี้เนี่ยเป็น six handed ผมก็เลยทำการ three bet ที่ small blind ครับ ด้วย เอ หก suited มาดู hand นี้กันบ้างครับ middle position เนี่ยเขาทำการ raise มาครับ สองพัน ครับ สองจุดห้า big blind แล้ว stack เขาเนี่ยมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ big นะครับ ส่วน low jack เนี่ยคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ call มา แล้วเราก็หมอบมาถึงผมที่ Big Blind ครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นทุกคน hand นี้ทุกคนจะเล่นยังไงครับ Big Blind เราจะ call ไปเล่น three way out of position หรือว่าเราจะทำการ three bet ตรงนี้เลย และถ้า three bet ตรงนี้เรา three bet เท่าไหร่ ผมมอง stack ที่ middle position แล้วก็ stack ของ low jack นะครับสองคนนี้เนี่ยมีกันคนละไม่ถึง สามสิบ big blind ครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ace queen off suit เนี่ยผมเอาเลยฮะ three bet ไปเลยครับ สี่หมื่นหกพัน นะครับ ก็คือ cover ทั้งสองคนนะครับ คือ low jack เนี่ย range เขาไม่ค่อย strong เท่าไหร่ เพราะว่าไม่งั้นเขาเป็นคนที่ three bet เองมาละ ก็เหมือนกับว่าเราเอ่อแจมใส่ low jack นะครับอ่า jam jam ใส่ middle position ครับขออภัยอ่ะทีนี้ low jack เขาหมอบไป เปิดมาครับเป็น A queen เจอกับคู่ king oh my god เจอคู่ king ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเรา หกสิบห้า ไม่มี A มี backdoor flush draw turn เป็น jack อืม ทีนี้ตก king ก็ไม่ว่าอะไรแล้วนะ river เป็น เจ็ด นะครับ แล้วก็เสียไป pot นี้นะฮะ แต่ว่า middle position hijack เนี่ยเขามีแค่ ยี่สิบ big เองนะครับ basic basic ก็ผ่านไป สองเลเวลเมื่อกี้หมอบอย่างเดียว แล้วก็มีคนเปิดมาจาก plus two ครับ มี ยี่สิบ big ผม big blind มี A queen ผมก็shove ใส่ เจอคู่ king ก็ flip ไม่ผ่านนะครับ ก็เลยเหลือประมาณ สามหมื่นสามพัน ตอนนี้เวลหน้า ห้าร้อยพัน สามสิบสาม big blind ก็พอเล่นได้ แต่ถ้าการเดนอย่างนี้ไม่ไหว คือหนัก สองชั่วโมงที่ผ่านมานี่คือหมอบอย่างเดียว คือเหลือเชื่อปะให้จะ defend big blind ไม่มี บ้าจริง มากันที่ hand ต่อมาครับ Blind เนี่ยขึ้นเป็น ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพัน นะครับ ผมอยู่ที่ Cut Off กับ Ace สี่ Off Suit นะครับ ที่ Cut Off เนี่ยเราก็จะ raise ทุกๆ A นะ ไม่ว่าจะเป็น A suited หรือว่า A off suit นะครับ ผมทำการ raise ไปที่ สองพันสองร้อย ครับ แล้ว button เนี่ยก็ call มา เวลาเขา call ไวๆแบบเนี้ยเขาไม่คิดที่จะ three bet เนี่ย เราก็ตีไปเลยว่า range ของเขาเนี่ยค่อนข้าง weak เพราะว่าถ้าเกิดเขามี hand ที่แบบดีกว่านี้ หรือว่าดีมากๆเขาอาจจะต้องคิดหน่อยว่าเขาจะ three bet ดีไหม หรือเขาจะแค่ call ดีแต่เขาแบบเหมือน snap call เลย preflop นะครับบอร์ดตกลงมาเป็น King เจ็ด A โพดำหมดเลยครับ ตรงนี้เรามี A ที่ kicker เล็กแล้วเราก็ไม่มีโพดำด้วยนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้า bet เนี่ยใช้ไซส์เล็กหน่อยนะครับ ผมก็ bet ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ bet สองพัน นะครับ ใน pot แปดพันหนึ่งร้อย ครับ แล้วก็ button เนี่ยทำการ call มา พอเขา call มาเนี่ย range ของเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เขาก็จะมี King X ครับ แล้วเขาจะมี เอ เอ็กซ์ เหมือนเรา เขาอาจจะมีแบบ Queen High Flush Draw อะไรประมาณนี้ โอ้โห แต่ turn พอ turn เป็น ห้า เนี่ย ผมก็รู้สึกว่า อืม น่าจะยอมละสำหรับ hand นี้ เพราะว่าเราไม่มีโพดำเลยสักตัวนะ แล้วก็การจะไป represent โพดำแบบ out of position เนี่ย อาจจะยากซะหน่อย แต่ว่าเขาก็ทำการ check back ครับ เราก็หวังว่าจะเอา A เล็กๆของเราเนี่ยไป showdown ให้ชนะ อืม อยากชนะจังเลย ไม่จำเป็นที่จะต้อง bluff นะครับ เพราะว่าเรายังชนะพวก King Queen off suit ที่ไม่มีโพดำอยู่อะไรประมาณนี้ เผื่อเขาจะเอาไป showdown บ้างครับ เราโชว์ A มาแล้วก็เขาโชว์ เอ เก้า อืม เป็น เอ เอ King Jack เก้า Kicker Plays นะครับ ก็เราก็พ่ายแพ้ไปใน pot เล็กๆ pot นี้ มาต่อกันที่ hand ต่อมาครับ ตอนนี้ผม short แล้วนะครับ ก็ไม่ short มากแต่ว่าก็ถือว่าไม่ไม่ deep อะยี่สิบ big blind ครับ plus one raise มานะครับที่ สองพันสองร้อย นะครับ เรามีคู่ queen นะฮะ เราจะ three bet induce ก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าพอ plus one raise มาเนี่ยเขาค่อนข้าง strong นะเขาน่าจะมี hand ที่ call off เราได้เยอะ เราก็แจมเลยครับ ยี่สิบ big blind กับคู่ queen แล้วเขาก็ snap call เจอกับ A king ครับ อือหือ ความฝันของ No Limit Hold'em Monster ของเราจะจบเพียงเท่านี้หรือเปล่า แต่ผมบอกเลยว่า WSOP ทริปนี้ผม flip ดีมาก อัตราการ flip ของผมเนี่ยชนะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ stat ไม่เคยโกหกใครครับ A King เจอกับคู่ queen แบบนี้ทำยังไงฮะ น้องแว่น น้องแว่นติ๋มคนนี้นะฮะสิบแจ็คสองเอาแล้วไงครับนำเป็นทุ่งแบบนี้ เอา queen เราก็บล็อกไป turn เป็น เจ็ด แล้วริเวอร์เป็นอะไร เป็น หก เอ้า double up สิครับ พี่น้อง
All right.
ตอนนี้ blind ขยับมาเป็น หกร้อย พันสองร้อย แล้วก็ Big Blind ante พันสองร้อย นะครับ ผมก็มีอยู่ สามสิบ กว่า Big Blind ครับ โดย King Jack off suit ครับ Cut off ครับทำการ raise มา คนนี้เป็นคนที่เล่นช้ามากอะเขาแบบขยับตัวเชื่องช้าแล้วก็แบบ คือเหมือนเหมือนสล็อตในเรื่องซูโทเปีย ทุกคนลองนึกภาพนะ แต่เขาก็ทำการ raise มาครับ สองพันสี่ร้อย แล้ว button นะพี่หมวกคนนี้ พี่หมวกที่สไลด์เก้าอี้นะครับ หันหลังแล้วก็นั่งแล้วก็ call มาแบบนี้นะครับ ก็เป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างเก่งทีเดียวครับ ผมอยู่ big blind กับ King Jack off suit อืม จริงๆ call ก็ได้ three bet ก็ได้นะครับ แต่ว่าคราวนี้ผมเลือกที่จะ call ไปครับ ไปเล่น flop กันดีกว่าฮะ flop ออกมาเป็น flop King High ครับ King สี่ สาม นะครับ มี Diamond Draw เรามี Backdoor Flush Draw ด้วยนะครับ ผมเช็คไปก่อน แล้วก็ Cut off bet ห้าพัน ใน pot เก้าพัน แบบเร็วมาก bet หกสิบเปอร์เซ็นต์เร็วมากนะครับ แล้วก็ button ก็ call เหมือนกัน เอาล่ะ ทีนี้คือใจผมรู้สึกแปลกๆ แล้ว เริ่มมีแบบเสียงในหัวที่เตือนมาแล้วว่า pot นี้มันแปลกๆนะท็อป แต่ว่าเราจะหมอบ top pair ตอนนี้ก็ไม่ได้ครับ ไม่งั้นเราก็ติ๋มเกินไปฮะ เออ เหมือนคอมเมนต์บอกไอ้ติ๋มนี่นะฮะ turn ออกมาเป็น queen ครับ อืม ก็เป็นตัวที่ ค่อนข้าง เรียกได้ว่า คือพอเป็น three way เนี่ย ผมก็ turn turn อะไรผมก็ไม่ค่อยชอบหมด ผมก็เลยเช็คไปก่อนนะฮะ แล้ว cut off ครับ เขายังไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับ นอกจากเขาจะ c bet three way แล้วเขายัง bet turn ได้ด้วย bet หมื่นห้าใน pot สองหมื่นสี่โอ้ใหญ่มากครับ คือถ้าเกิดว่าเขา raise pre flop แล้วเขา bet ใส่ผู้เล่น สอง คนที่ flop แล้วคนผู้เล่นผู้เล่นที่ flop สองคน call ได้ เขายัง bet ที่ turn ได้ ผมว่าโอ้โห เขาค่อนข้างใหญ่ครับ ผมเลยทำการหมอบ King Jack ไปแบบไม่คิดอะไรฮะ แล้วก็ hand เมื่อกี้เนี่ยเขาโชว์เซตสี่มาครับทุกคน เออ เห็นคอมเมนต์บอกว่าพอหมอบไปแล้วอยากจะให้โชว์ hand จนจบ ผมบอกเลยเขามีเซตสี่เรา good fold ยังคงเป็น blind เดิมครับ กับ หกร้อย พันสองนะฮะแหมวันนี้พี่หมวกข้างๆเขาขายหายไปแล้วฮะเขาหายไปจากการที่เขาโดนเซตสี่เมื่อกี้ไปฮะ แต่ว่าผมรอดมาได้ครับ เพราะว่าผมหมอบ top pair ครับทุกคน นี่ top pair มันก็ต้องหมอบกันให้เป็นครับ ไม่ใช่ไปจ่ายเขาตลอด <laughs> นี่อ่าพูดแล้วจะดูเหมือนอวดนะฮะ แต่ก็อวดจริง ๆ ครับ <laughs> อ่ะผมอยู่ที่ big blind ครับ แล้วก็ small blind เนี่ยทำการ limp มาครับ ผมมี แปดสอง suited นะครับ hand นี้ไม่อยากจะ raise แล้วโดน three bet นะครับ เพราะฉะนั้นเราเล่น limp pot ก็ได้ฮะ นี่ผมก็ทำการเช็คไปครับ ไปเล่น flop กันเป็น blind versus blind ครับ แปดสอง suited จริงๆ ถ้าเกิดเขา raise มาสักสาม big สามจุดห้า big ผมก็ยังคง call ได้อยู่นะ ยี่สิบ กว่า big blind stack นะครับ ไปดู flop กันดีกว่า Flop ออกมาเป็นแจ็คแหม่มสามครับ ไม่ติดอะไรเลยฮะ โอ้โห ตายแล้ว มีแปด high ฮัลโหลฮัลเหลเขาเช็ค ผมก็โอ้ ไม่รู้ bluff แล้วจะไป represent อะไรครับ ก็ check back ดีกว่าครับ ไปดู turn กันแบบฟรีๆ turn มาเป็น A ครับ แต่เป็น A โพดำโอ้ว้าว โอ้ my god นะครับ คือ turn A เนี้ยมันเข้ามันเข้า range ของคนที่ limp ตรง small blind มากเลย เพราะว่าเขาจะ limp พวก เอ เอ็กซ์ มานะครับ เยอะกว่าเรา เพราะว่าถ้าเกิดเรามี เอ เอ็กซ์ เองเนี่ย เราจะเป็นคน raise ที่ pre flop ไปแล้วนะครับ เขา bet มา พันสองร้อย หนึ่ง big blind ครับ ผมก็ทำการ call ไปครับ เพราะว่าเรามี flush draw ตรง turn เนาะ แล้วก็ river ติดครับอพอ หก โพดำตกมานี่ผมนี่กลืนน้ำลายเลย แต่ไม่อยากจะออกอาการ เอือกเอือกกลืนน้ำลายเลยครับ pot นี้ หกพัน นะครับ คุณพี่คนนี้ เขาจะ bet มาไหม ถ้า bet เรา raise ถ้าเขา
Once again, all players should have dealt all your chips to one player at the table, preferably the chip leader.
check เรา bet นะครับ ดูซิว่าไซส์ที่เขา ใช้เนี่ยจะเป็นยังไงครับ
Tell everyone hundred to that guy. We'll be taking a break here shortly.
เขา bet มาฮะสองพันห้าร้อย
Or gal.
ครับ bet มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ bet มาสอง big blind จังหวะนี้ผม raise แน่นอนนะฮะ แต่อยู่ที่ว่าไซส์ที่เราจะเลือก เราจะเลือกเท่าไหร่ดี เราจะ min raise ดีไหม หรือเราจะเอาสักหมื่นหนึ่ง หรือเอาเราจะเอาหมด stack เลย สองหมื่น กว่านะฮะทำได้ทั้งหมดเลย แต่ผมตัด min raise ไปก่อนมันดู strong เกินไป อยากให้มันแบบผสมผสมพวก bluff ที่แบบว่ามีโพดำเข้าไปด้วยนะฮะ ผมก็เลยทำการ raise หมื่น ครับ สี่เอ็กซ์ จากเขาไปเลย ดูซิว่าเขาจะ call ไหม ถ้าเขามี เอ เอ็กซ์ เนี่ย หรือว่าถ้าเกิดเขามี two pair เนี่ยเขาอาจจะต้องจ่ายเรา เออเขา call มาเลยครับ เราก็โชว์ backdoor flush draw ไปนะฮะ เขาก็ muck ไป เออ แล้วก็ไปเบรกกินข้าว กลับมาจากการเบรกกินข้าวให้อิ่มท้องครับ เราก็ blind ขยับมาเป็น พัน พันห้าร้อย นะครับ ผมอยู่ที่ Big Blind นะครับกับ เจ็ดหก Suited แล้วก็ Under the Gun เนี่ย เป็นพี่ผู้หญิงที่เข้ามาใหม่นะครับ จากโต๊ะอื่นนะครับทำการ raise ที่ Under the Gun มา ก็เอ่อต้องบอกว่า range ของ Under the Gun เนี่ย strong มากนะ จะประกอบไปด้วย hand ที่แบบค่อนข้างใหญ่โตอ่ะ แล้วก็ หกเจ็ด เนี่ยก็เป็น hand ที่เป็น suited connector ที่เหมาะที่จะไป crack hand Under the Gun เป็นอย่างยิ่งครับ จังหวะนี้ที่ Big Blind เราไม่มีหมอบอยู่แล้วครับทำการ defense ไป สามพันห้าร้อย อืม หกเจ็ด suited นะฮะ อย่างร้ายเลยละฮะท็อปแท็ปเออ flop ออกมาเป็น หก สี่ กับ สิบ ครับ เรามี middle pair แต่ไม่มี backdoor flush draw อืม ก็ถือว่าเป็น flop กลางๆนะครับ เราจะนำพวก A King A Queen ของเขา เราทำการเช็คไปครับ แล้วเขาก็ทำการ C bet มาที่ สามพัน จังหวะนี้เรายังหมอบไม่ได้ครับ เราทำได้แค่ call เนาะ แต่ว่าถ้าผมจะ raise เนี่ย ผมจะ raise พวก สี่ ห้า off club นะที่เป็น bottom pair แล้วก็เป็น backdoor flush draw อะไรเงี้ยผมเอาไปเอาไปเขาเรียกว่าเอาไป bluff ได้ แต่ว่าพอมี middle pair เนี่ยผมรู้สึกว่ายังมี showdown value อยู่ครับ ยังไม่อยาก raise ตรงนี้ครับ turn มาเป็น queen โพดำครับเออผมเช็คแล้วเขาก็ check back ครับ อืมน่าสนใจครับทำไมเขาถึง check back turn ตรงนี้ เขามีอะไรถึงได้ check back turn ตรงนี้ครับทำไมเขาไม่ถึง bet ทำไมเขาไม่ bet ต่อนะฮะ river ผมเช็คอีกครับ อยากเอาจะเอาหกไป showdown นะ อยากเอา หก ไป showdown ชนะพวก ace high king high อะไรอย่างนี้ครับ แล้วเจ๊เขาคิดแป๊บหนึ่งครับ แล้วทำการ bet มา เก้าพันอืมน่าสนใจครับ คือเขาพยายามจะ rep พวก overpair พวกแบบเอ่อคู่ king คู่ A อะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมเขาถึงไม่ bet turn ครับ อันนี้น่าสนใจ เพราะว่าถ้าเกิดเขามีพวก overpair เขาควรจะ bet turn ถูกไหมอันนี้ผมอยากจับ bluff ครับนี่ฮะ ผมลุกขึ้นมานั่งหลังตรงครับ แล้วก็คิดเลย เออ hand ที่เขาไม่ bet turn แต่เขามา bet river อืม เป็นพวก สิบ เอ็กซ์ หรือเปล่า เออเขาอาจจะมี สิบ เอ็กซ์ ได้นะ พวก Ace สิบ suited Ace สิบ off อะไรเงี้ย ผมไม่รู้ทำไงครับ ผมก็เลย โอ้ call ไปแล้วก็ bad call ครับ เขามีคู่ king โหเล่นดีมากอะหลังจากที่เรา bad call ไปครับ แต่ว่าจิตใจผมก็ไม่สั่นไหวฮะ เพราะว่าเราเล่น hand by hand ครับ เราอย่าไปเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วครับทุกคนครับ hand นี้ผมมีคู่ เจ็ด นะครับ อยู่ที่ button ครับ กับ stack ประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก big blind อะไรประมาณนี้ แล้ว hijack raise มา ผมหยิบที่ button นะครับ มีท่าเดียวเลยครับ คือเรา jam all in ฮะ เราพร้อมที่จะไป flip กันอยู่แล้วครับ small blind four big blind four นะครับ คุณพี่ที่ hijack ขออนุญาตนับ นับแป๊บหนึ่ง แล้วทำการ call มาครับ เราโชว์คู่ เจ็ด ไปอย่างภาคภูมิใจ เจอกับ A Jack Suited ผมบอกเลยว่าการ flip ของผมที่นี่มันเป็นยังไง ทุกคน สิบ สิบเก้า ไม่หวั่น turn สี่ ไม่หวั่น River สิบ Full House ไม่หวั่นหลังจากเรา double up มานะครับ ผมก็มี สามสิบสอง Big Blind ครับ อยู่ในเอ่อเลเวลหนึ่งพัน สองพัน สองพัน นะครับ คุณพี่ผู้หญิงที่ Under the Gun เขาก็ raise มาอีกทีหนึ่งครับ คนนี้นี่เล่นดีมาก ๆ นะฮะทำการ check back คู่ king ที่ turn ทำให้ผมต้องจ่ายเขาที่ River แต่จังหวะนี้ครับ จะเป็นจังหวะที่ผมจะเอาคืนครับ ของหายอยากได้คืนผมบอกเลย โฟมาถึงผมที่ Big Blind ครับ ผมมี Jack ห้า suited นะครับ อันนี้คือต้อง defense ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิด Jack ห้า off suit เนี่ยเราปาทิ้งไป เพราะว่าติดแจ็คไม่ค่อยกู๊ดนะครับ ติด ห้า ก็ไม่ค่อยได้เป็น top pair ครับ แต่ Jack ห้า suited เรา defense ไปแล้วเจอ flop แบบนี้ครับคุณผู้ชมแจ็คเจ็ด เก้านะครับ แล้วมีหลามตัด สอง ใบนี่มัน flop ในฝันของเราชัดๆครับ ผมเช็คปุ๊บเขา bet ห้าพันฮะ เขา bet ห้าพันปุ๊บ ผมมอง stack เขาแล้ว โอเคครับ เรา cover เขาอยู่นิดหน่อยนะฮะ จังหวะนี้ถ้าผม call ไปแล้ว turn เขาอาจจะ check back เราไม่กินเต็ม แต่ถ้าผม call ไปแล้วติด diamond เขาจะ check back เหมือนกัน เราก็ไม่กินเต็มครับ ผมแจมตรงนี้เลยครับ ไป run equity เอา นี่ จังหวะนี้เจอคู่ king ครับ บอกเลยว่า ห้าสิบ เราน่าจะมีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ มี ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ turn ติด two pair ไปเลยฮะ แล้ว river เบิ้ลแจ็คมาอีก โอ้โห full house ครับ ชิปที่คู่ king เมื่อกี้ของเขากู๊ดแต่คู่ king ตอนนี้ของเขาไม่กู๊ดแล้วเจอกับผู้เล่นคนเดิมก็คือ Top Tap เอ็น ซี นะฮะ น้องติ๋มคนนี้นี่เองจ้า Good luck. Bullet เดียวก็ bag ครับ สตาร์ทห้าหมื่นเรา bag ที่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันก็ถือว่า happy นะ แต่จริงๆอยาก bag สักแสนห้าสองแสนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ช่วงเลเวลแรกๆ คือมันแบบ มันกระท่อนกระแท่นมาก คือได้ bag ก็ถือว่าบุญแล้วนะครับ ก็นี่เป็น bag ที่ สาม ของ summer แล้ว เรา bag Colossus bag แปดร้อย No Limit Hold'em แล้วก็เรา bag พันห้า Monster Stack นะฮะ ก็หวังว่าเราจะทำได้ดีใน Day ทู แต่ยังไม่ ไอ ที เอ็ม นะ เดี๋ยวเล่นอีกสักประมาณ สองสาม เลเวลใน Day ทู ก็จะ ไอ ที เอ็ม สามพัน ดอลลาร์ก็เป็นรายการที่แพงที่สุดที่ผมมาเล่นที่นี่ละนะครับ สามพัน ดอลลาร์นี้จะแปรเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ จะเป็นศูนย์หรือจะเป็น หกพัน หรือจะเป็น สามแสน ก็คอยดูกัน